ธุรกิจขายตรงถือเป็นรูปแบบการค้าที่เก่าแก่ที่สุดประเภทหนึ่ง ที่ต่อมาพัฒนาเป็นการขายแบบเครือข่าย หรือ เอ็ม แอล เอ็ม แท้จริงธุรกิจนี้อยู่ในประเทศอเมริกา เริ่มต้นขึ้นราวศตวรรษที่ สิบแปด เมื่อมีกลุ่มพ่อค้าเร่ร่อน Yankee Peddler ตระเวนขายสินค้าไปทั่วประเทศ โดยการขี่ม้าลากเกวียนเพื่อขายสินค้าที่หลากหลาย ถือเป็นความสะดวกสบายเดียวของผู้อยู่อาศัยแถบชนบทในอเมริกา เป็นผู้นำความทันสมัย ไปเคาะประตูเสนอขายถึงหน้าบ้าน ต่อมาปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า บริษัทขายตรงแห่งแรกได้ถูกก่อตั้งขึ้น ในชื่อว่า South Western โดยใช้วิธีการให้เซลแมนหนุ่มไปเคาะประตูบ้านแต่ละหลังเพื่อเสนอขายสินค้า ธุรกิจการขายตรง เติบโตและได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ โดยการนำสินค้าไปเสนอขายกับลูกค้าโดยตรงนั้น ใช้อัธยาศัยเฉพาะตัวของผู้ขายในการทำยอด ซึ่งเป็นวิธีการขายที่ใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือที่เรียกว่า Trust Based Purchase ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บริษัทแคลิฟอร์เนียวิตามินได้พัฒนาริเริ่มการขายตรงแบบหลายชั้น หรือ เอ็ม แอล เอ็ม คือการหาลูกทีมมาเข้าร่วมเครือข่าย เพื่อแนะนำสินค้าต่อๆไป โดยเริ่มจากคนรู้จักรอบๆตัว อย่างเพื่อนและครอบครัว จุดเด่นของ เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือ สามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจจากประโยชน์ความสัมพันธ์ของคนรอบตัวเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นมีหลายบริษัทที่นำโมเดล เอ็ม แอล เอ็ม มาใช้ และเติบโตอย่างกว้างขวาง รวมถึงบริษัทอย่าง Amway
เอวอน
และ Tupperware ด้วย ปัจจุบันมูลค่าธุรกิจอุตสาหกรรม เอ็ม แอล เอ็ม ในตลาดโลกมีมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีสมาชิกเครือข่ายทั่วโลกมากกว่า สามสิบห้า ล้านคน